ตอนนี้กำลังน้องไบร์ทน้องเวฟกำลังจะขึ้น ที่ไหนแล้วลูก
เหรียญดาว
ใช่
โอ้โหแม่อะไร
เนี่ยลูกการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานี่เป็นไง นี่ไงท่ามา มีกวางด้วย มีควันด้วย
วันเดีย
เอาเล่นเดียด้วยเอารองเท้าค่ะ
ไม่เขาให้วางรองเท้า นี้
ใช่ไหมเขาให้ถอดรองเท้าแล้ววาง
โอ้โห
มันเย็นเจี๊ยบ
เหมือนเจี๊ยบเสียบเสียบ
ไปดูทำกันแล้ว ดูคนมันสุดยอดนะ ใช่ไหม ไม่
เอาไว้สูงเลย
เฮ้ยลองกวาง
เย็นมาก
กวาง เย็นมาก
ได้กินเหมือนพิซซ่า
ไม่กินเหมือนพิซซ่าเลย ใบเนี่ย
นี่ก็เรียกว่าสำนักสงฆ์ถ้ำผาป่อง
เย็นเย็น
อ้าวพามาแล้ว ไหว้พระก่อนแล้วแล้วไหว้พระก่อนเดี๋ยวไหว้พระก่อน
ไปกราบพระข้างในได้เลยโยม
เดี๋ยวเราไปกราบพระข้างในก่อน
ไปได้ข้างในได้
ไปสิ เข้าไปสิไป
ข้างในก็ท่านไปหลังพระประธานก็มีกุฏิหลวงปู่เดินเข้าไปได้
อ้าวนั่นไงอ้าวหยอดเหรียญเลย
พระอาจารย์จะฉันข้าวอะค่ะ
อ๋อยังอีกสักแป๊บนึง
ครับ
เข้าไปได้ยังมียังเวลาสัก5 นาที 10 นาทีประมาณ
โอเคเอายอด
ถ้าเกิดไม่ได้กลับก็รอรับพรพร้อมกันก่อนก็ได้
นะครับ อ้าวอาเบฟ ไปมาแล้ว โอ้ โอเค ไปเดิน ไปจับมือ แล้ว เดิน หลวงปู่แหวนจำได้แต่หลวงปู่แหวน ไม่ไหว้พระตรงนี้หรอ เนี่ยไหว้พระนี่ไอ้นี่
มีกุฏิท่านอยู่ข้างหลัง
เจอไหว้พระตรงนี้หน่อยยกมือไหว้ตรงนี้แหละ ยกมือไหว้เลย ยกมือไหว้ลูก
ไปตรงนี้ เพื่อนถูกคอ
มา
โอ้ย หนูกลัวข้างบนนะ แม่ข้างบนนั้นเหมือนเป็นคนเลยอะ
ไม่เห็น
นี่หลวงปู่สิม
อือหือ
พุทธเจ้า เฮ้ย
สุดยอดเลย
นี่กุฏิท่านนะ
โอ้ นี่เธอมาดูนี่
หลวงปู่สิม พอจะชัด หาไหว้พระกัน
หลวงปู่แล้ว โอ้โหไม่ธรรมดาเลย
ในหลวงมาด้วยเนี่ย
เออ
ในหลวงร .9 ด้วยลูก
ในหลวงรอเก้า
ไม่ธรรมดาจ้ะ
เฮ้ยในหลวงร.9 มานี่
มาวางอะไรให้แบบนี้
เนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
นะครับ ในหลวงร.9ท่าน
พ่อเดี๋ยว
ไม่เคยมา ฮะ
เบ๊อย่าเดินไปทั่วลูก อ๋อ
พ่อ ขอเหรียญ
สุดยอดแล้วครับ
ขอเหรียญหน่อย
ดูครับท่านในหลวงมา
พ่อ พ่อขอเหรียญ
โอ้ถ้าเราไม่เดินเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่รู้นะ
แค่ทำ ไม่รู้จักเลยอะ สุดๆเลย
นี่ก็คือ สิ่งของที่หลวงปู่ทิม หลวงปู่สิม
หลวงปู่สิม
เอ้ย
ที่มาดูนะครับจะมีพวกบาตร
นะ พ่อ
โอเค
พ่อขอเหรียญ
โอ้ยเดี๋ยวดูมีบาตรแบบลูกมะพร้าวด้วยลูกเห็นไหม เห็นไหมนี่ใช่ไหม ใช้ลูกมะพร้าวทำเลย
ทอง
ไม่ใช่
ฟักทอง
ใช้ลูกมะพร้าวทำบาตรอ่ะใช่ไหม นี่โอ้
ไปเถอะ
ดู อุปกรณ์เครื่องใช้ หูดูช้อนนะก่อนเด้อ
ของหลวงปู่ทั้งนั้นเลยว่ะเนี่ย
เธอดูช้อนนี่นะแม่ดู ช้อนนี่ดูช้อนนี่แกะสลักอย่างดีเลยอ่ะ ดูดิ ดู
น่าจะเป็นของเครื่องใช้ท่าน
มีฟันปลอมด้วยทุกอย่างเลย
ไป
สวยมาก
พ่อไม่
เป็นประวัติศาสตร์
โดนใช่ไหม
โอเค
ไม่เคยดูนะลูก
เดี๋ยวต่อไปมีโอกาสได้มา
พ่อ
ไปลูกไป อะไรลูก อะไร
มาตรงนี้
อะไรอะไรหูมีเพชรดวงเบ้อเร่อเลย
มาดูข้างบน
เฮ้ยอย่าไปเคาะนะหูมีเพชรเอาเบ้อเร่อเลย
อยากได้อ่ะ
อย่างไร
อยากได้ต้องขอเขาก่อน
ใช่ขอพระท่านก่อน อ้าว นี่รูปข้างบนอีกเธอดู รูปข้างบน ดูรูปข้างบนนะมีผ้าปากกรรม ของท่านเนี่ย ที่ท่านทำกิจกรรม
สวัสดี
โอ้
แม่
เออพ่อเกรงใจเขา
แม่ดูดิ
มีปูด้วยมีปู
มีปูแล้วก็มีเต่า
มีเต่า
ไป มีกล้องด้วย มีกล้องวงจรปิดด้วย ไปลงมา ไปเดี๋ยวจะ
พ่อหนูกลัวข้างบนอ่ะ
เรื่องกลัว
หนูกลัวข้างบนอ่ะ มัน คล้ายๆเหมือนคนนั่งอยู่ข้างบนอ่ะ
เนี่ยเหรอเออใช่ใช่เหมือนจริงอ่ะเนี่ย ไม่ใช่ก้อนหินลูกมันเป็นจินตนาการของเราแล้วลูก
ว่า เครื่องหาทอง
อืม
ว่าเครื่องหาทอง
เครื่องดูดเครื่องไม่ใช่เครื่องหาทองลูกเครื่องดูดฝุ่น <laughs> อันนี้คือเครื่องดูดฝุ่น
หนูกลัว
พระอาจารย์จะทานอาหารนะลูกอาหารท่านจะมีแต่ข้าวเหนียวละครับ เออ มีอุณหภูมิด้วยเดี๋ยวเขาแป๊บนึง อุณหภูมิเท่าไหร่
อืม
10เท่าไหร่ครับเนี่ย18ครับ10
ใน
15 16 17เท่าไหร่เอ่ย
18
18เนาะ
ใช่ครับ
15 16อ๋อโอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เดินลงกันแล้ว อ้าวน้องเบฟน้องไปช่วย ยกอาหารด้วยผลไม้นนเบฟไปแล้วโนน อ้าว
ไป
อ้าวไม้เก่งมาก เบฟไป ไป เอาให้พี่เขาลูกหาพี่ หาให้พี่ โอเคนั่ง นั่งแถวๆนี้ก็ได้ไหม
ไม่
ฮะ นั่งรับพรแถวนี้ เดี๋ยวนั่งนี่ นั่งนี่ก็ได้
นั่งข้างหลัง
ไม่นั่งข้างหลังทำไมก็นั่งตรงนี้แหละ เอานั่งตรงนี้แหละ นั่งลงเลย นั่งค่ะ <laughs> โอ้
เออ
นั่ง อ้าวโอเคบีบี
โอ้
เมื่อเราเห็นอย่างนี้ก็ต้องมันหัดเตือนตัวเองบ่อยๆเนาะ
เดี๋ยวต่อไปจะมีสายพานแล้วพี่ ต่อไปจะมีสายพาน ก็จะ
หาความรู้
พระท่านฉันมือเดียว
ความรู้ตัวที่เกิดขึ้นก็เรียกว่าเป็นผู้สั่งสอน
ตักใส่บาตร ถึง ไอ้หมูป่ามาแล้วถึงว่าไม่มาแล้วนู่นนู่น หมูป่า
เฮ้ยหมูป่ามันกินข้าว
หมูป่ามากินข้าวมาลงมาล่างเลยแต่ผมมาดูหมูป่าก่อน กระบอกมีหมูป่าหมูป่ามาแล้ว โอ้หมูป่ามาแล้ว แอบดูหมูป่า นี่หมูป่ามาแล้วนี่หมูป่าจริงๆเก็บน้องเบ๊บเก็บ น้องเบ๊บน้องไบร์ทช่วยกันเก็บเต็นท์ตอกสมอออก ตอกอีก ตอกซ้ายตอกขวา นู่นดู เสือเบฟทำอะไรนู่น โอ้โหคงจะออกอะนะ เอาออกยังลูกเดี๋ยวพ่อคุณพ่อตอกให้ด้วยเดี๋ยวหนูดึง ดึงได้ยังลองดูดิดึงดิ เดี๋ยวพ่อตอกโอ้ยดึงออกแล้ว น้องเบฟตอกสิ ตอกออกงี้นะเนี่ยพ่อสอนนะตอกงี้ เอาดึงสิลองดึงดิ ดึงยึกยึกยึก ดึงหมุนหมุน หมุนออกไหม เอาดึงดึงด้วยดึงหมุนด้วย ยกด้วยเอาพี่ไบร์ทช่วยกัน
ช่วย ช่วยหน่อย
เฮ้ย มาเดี๋ยวพ่อต่อให้ใหม่ เอาออกมั่งเนี่ยพ่อดูอ่ะวันนี้ขยับดึงดึงดึงเอาให้น้องเบฟดึงให้น้องเบฟดึง
อะไรกัน
ไปนู่นสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
เบาๆ สุดท้ายเดี๋ยวพ่อ
กินก็อามีกินก็อามีกินก็
เดี๋ยวพ่อต่อ นี่
อามีกินก็
เดี๋ยวตกตาพ่อ เอาลองดิเอาเบฟดึงดิดึงดึงยึกยึกยึก เนี่ย
มันตึง
พ่อต่อฮะ
ออกกันมั่ง
เอาดึง
ฮะ
เอาอึบอึบอึบน่าเอาเก็บ รวบรวมมาวางตรงนี้
กระดิกคอนโดวัต
เนี่ยรวบรวมไว้ โอเค โหเก่งมากเลย
อะไรอีกอันนึง
ฮะ
อีกอันนึง
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
เอาดึงที่มาเอามา
นี่ไงโอเดกดิดัมโบ ปิงกระดิกคอนโด เอามันไม่แหลมเหรอ
ฮะ
มันไม่แหลมเหรอ
เอามาสิมาวางไว้นี่
พ่อด้ามมันไม่แหลมเหรอ
แม่ดูดูแม่แต่งชุดเท่เลยเหมือนกันเลยดูดิ
โอตะกติกันตองโอตะกติกระดิโซ
เหมือนกันเลย โอ้เพย์บอยหลาย
พ่อก็แต่งตัวเป็นสีแดงเลยมั้งมึง
เอาเลย เอาครับ พอถ่ายรูป